What the fuck were you thinking?
สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งนะคะกับ Furii Shop Channel Channel ที่จะให้ความรู้ข้อมูลข่าวสาร ทุกอย่างที่เกี่ยวกับอุปกรณ์ตกแต่งมอเตอร์ไซค์วันนี้เราอยากแนะนำให้ได้รู้จักแบรนด์หนึ่ง ซึ่งมีชื่อเสียงยาวนานมากว่า สี่สิบ ปี ที่เกิดจากความคลั่งไคล้ในการขับขี่ของนักขับคนหนึ่งชาวญี่ปุ่น ท่านเนี่ยได้คิดว่าอยากจะถ่ายทอดประสบการณ์ดีๆ เกี่ยวกับการขับขี่มอเตอร์ไซค์ไม่ว่าจะเป็นความสนุกสนานเพลิดเพลินหรือความสุขต่างๆเนี่ยผ่านผลิตภัณฑ์ที่เขาได้ผลิตออกมา นั่นคือแบรนด์ RS Taichi สำหรับนักขี่ผู้นี้ชื่อ Taichi โยชิบุระค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เราจะขอพูดถึงผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งซึ่งมีความสำคัญมากในการขับขี่ นั่นก็คือถุงมือนั่นเองนะคะ ถ้าพูดถึงถุงมือทั่วไปในท้องตลาด เจ้าถุงมือตัวนี้มีความโดดเด่นมาก เพราะเลือกวัสดุถึง เจ็ด ชนิดมาผลิตถุงมือ และการเลือกของ RS Taichi นั้นน่ะไม่ได้เลือกขึ้นมาโดยไม่มีเหตุผล เขาเลือกขึ้นมาให้แมทกับสรีระหรือการใช้งานและได้รับประโยชน์สูงสุด เน้นเรื่องของการสวมใส่สบายไม่ร้อน สำหรับวัสดุแรกนะคะที่ใช้กับโครงสร้างภายนอกนั่นคือ ผ้าโพลีเอสเตอร์และตะข่ายไนลอน ซึ่งให้ในเรื่องของความยืดหยุ่นทนทานและระบายอากาศ ในการเย็บเนี่ยตะข่ายไนลอนบริเวณง่ามนิ้วมือ จะออกแบบมา support เมื่อเวลาเราขับขี่ลมที่ปะทะเข้ามาเนี่ยจะผ่านลอดช่องนิ้วมือตามช่องมือที่ช่วยทั้งเรื่องของการระบายเข้าและระบายออกในส่วนตรงนี้นะคะ ในอันดับต่อมาที่เราจะพูดถึงวัสดุต่อมา ซึ่งเป็นโครงสร้างภายนอกอีกส่วนหนึ่งนั่นคือโครงสร้างของหนังนูบักที่ใช้บริเวณฝ่ามือด้านหน้านะคะ ถ้าเราจับไปเราจะรู้สึกได้เลยว่ามันมีความนิ่ม แล้วก็มีเนื้อหยาบๆสักๆบริเวณนี้นะคะ ซึ่งเย็บเป็นสองชั้นในส่วนบริเวณที่มันจะต้องมีการจับหยิบหรือกำแฮนด์น่ะเป็นส่วนที่มันจะต้องมีการเสียดสีเนี่ยเพื่อให้เกิดความคงทนแล้วก็มี texture ต่างๆ ตรงนี้มันช่วยในเรื่องของการจับให้เกิดการกระชับมือคือเวลาเราจับปลอกแฮนด์แล้วมันไม่ลื่นนะคะ แล้วก็หนังตัวนี้มันผลิตจากหนังวัวชั้นนอก ซึ่งคุณสมบัติของมันก็คือมันทนทานต่อสภาทุกสภาวะอากาศและที่สำคัญนะคะ มันไม่เป็นรอยขีดข่วนง่าย หรือพูดง่ายๆว่าดูแลรักษาง่ายนั่นเองนะคะ อันดับต่อมาที่เราจะเห็นกับฟังก์ชันด้านนอกเนี่ยก็จะมีในส่วนของขีดขีดสามขีดบริเวณนี้นะคะ ตรงนี้เอาไว้ใช้เกี่ยวก้านเบรกก้านคลัตช์ที่มันจะมีทั้งด้านซ้ายและด้านขวานะ ให้มันไม่ลื่นแล้วก็เวลาที่เราหยิบจับ สิ่งของหรือสัมภาระหรือโทรศัพท์มือถือต่างๆเนี่ยก็คือจะหยิบจับได้ ไม่ลื่นง่ายแล้วก็ไม่ต้องถอดถุงมือ ฟังก์ชันต่อมาที่เราจะเห็นเลยก็คือเป็นฟังก์ชัน touch screen นะคะ เหมาะกับยุค ไอ ที ในยุคนี้ก็คือต้องพูดกันตรงๆว่ามือถือเนี่ยในยุคปัจจุบันเนี่ยเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้ แล้วถ้าสมมุติว่าอยากจะหยิบมือถือออกมาคุยโทรศัพท์หรือ touch screen ทำยังไงก็ใช้ถุงมือนี่ได้เลยโดยที่ลดความยุ่งยากในการใช้งานนะคะ ก็คือไม่ต้องถอดถุงมือแล้วก็ touch ได้เลยจะอยู่บริเวณนิ้วชี้กับนิ้วโป้งบริเวณนี้นะคะอันดับต่อมาที่เราอยากจะพูดถึงอีกก็จะเป็นวัสดุในส่วนตรงนี้เราจะเห็นเหมือนเป็นหนังบริเวณนี้นะคะ ด้านในเนี่ยมันจะมีเป็นโฟม อี วี เอ เขาจะช่วยในเรื่องของการซับแรงนะ ตัวนี้เขาเคลมว่ามันสามารถซับแรงบริเวณตรงนี้ได้และที่สำคัญเนี่ยเขาไม่ได้ทำออกมาแค่ความสวยงามอย่างเดียวนะ เมื่อเวลาเกิดอุบัติเหตุเนี่ยบริเวณฝ่ามือตรงนี้ค่ะ มันจะกระแทกลงพื้น แล้วก็ ถลายซึ่งมันจะช่วยซับแรงแล้วก็ลดอาการบาดเจ็บให้กับผู้ขับขี่ได้ด้วยนะคะ ภายในของถุงมือเนี่ยลักษณะของอ่าวัสดุเนี่ยมันจะเป็นโฟมฟอง คือมันจะนิ่มๆอ่ะ คือตอนนี้รู้สึกกำไปก็จะรู้สึกนิ่ม แล้วก็ไม่เจ็บหลังมือ เพราะว่าส่วนมากเนี่ยเวลาเราซื้อถุงมือเนี่ยสังเกตได้เลยนะคะว่าบริเวณส่วนตรงนี้ที่มันจะเป็นกาดตรงนี้ค่ะ มันจะมักไปตำมือของคนขับ แต่อันนี้บอกได้เลยว่ามันนิ่มและคุณสมบัติที่สำคัญของเขาเลยนะคะ ก็คือซับเหงื่อแล้วก็ซับน้ำได้ดี แต่ว่าไม่ใช่เพียงแค่นั้นนะ คือวัสดุตัวนี้มันจะไม่เปื่อยง่ายจากการโดนน้ำ เพราะฉะนั้นตอนเวลาที่เราขับขี่เนี่ยเราจะรู้สึกแห้งสบายตลอดเวลา บริเวณนี้เป็นยางจะทำหน้าที่ในการซับแรงอ่ะ เพราะว่าช่วยป้องกันหรือลดอาการบาดเจ็บอ่าสรุปง่ายๆเลยนะอ๋อมีอีกส่วนหนึ่งนะคะที่ยังไม่ได้รีวิว ตรงนี้จะเป็นสายรัดข้อมือ ตรงนี้เราสามารถปรับได้ตามสรีระของผู้ขับขี่ มันเป็นถุงมือที่เก็บรายละเอียดได้ดีอ่ะ คือแบบทุกฝีเข็มหรือการตัดผ้าของเขาอ่ะ เวลาเราใส่เรารู้สึกว่าเราไม่เจ็บหรือมันไม่มีส่วนไหนที่บาดเลย เป็นถุงมือตัวอีกตัวหนึ่งที่ต้องบอกว่าแนะนำให้ลองแล้วก็น่าสนใจมากๆมาถึงคอลเลกชันพระเอกของเรานะคะ คือคอลเลกชัน BIOHazard ค่ะ คือคอลเลกชันนี้เป็นคอลเลกชันที่ทำออกมาต้อนรับเกม BIOHazard ที่โด่งดังมากในประเทศญี่ปุ่น ตัวนี้มันมีจุดเด่นมากๆเลย ก็คือว่าเอาดูตั้งแต่การออกแบบของเขาเนี่ย เขาใช้โลโก้ Umbrella Corporation นะคะ ออกมาออกแบบเป็นลายผ้าหรือลายกราฟิก แล้วก็ตัวนี้มันเป็นวัสดุยางซิลิโคนค่ะ ไม่ได้แค่สวยงามอย่างเดียวนะคะ ตัวนี้ทำออกมาเพื่อให้หยิบจับของได้ง่ายโทรศัพท์มือถือ ไม่ว่าจะเป็น iPad iPhone กระเป๋าสตางค์หยิบง่ายแล้วก็ไม่ลื่นด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะนอกจากที่เราจะมารีวิวแล้วเนี่ยเราจะมีทีมเทคนิคเนี่ยออกไปลองเทสใช้ดูเลยว่าเมื่อใช้แล้วเป็นยังไง
ครับหลังจากได้ทดสอบแล้วนะครับ สัมผัสที่ได้จากถุงมือรุ่นนี้นะครับ ก็ ในเรื่องของการสวมใส่แล้วผมรู้สึกว่ามันมันออกแบบมาเพื่อคนเอเชียสำหรับนิ้วอย่างผมอะครับ ใส่รู้สึกว่า feeling สัมผัสเนี่ยมันเป็นของแท้อย่างที่หนึ่งก็คือใส่สบายไม่ระคายเคืองนะครับ แล้วก็ในเรื่องของจุดเด่นที่สองก็เรื่องของอาการระบายอากาศนะครับ ถึงแม้ว่ารถตัวรถเนี่ยจะมีการ์ดแฮนด์ ปกป้องในส่วนของลมอยู่แต่ก็ยังรู้สึกว่ามีลมแทรกเข้ามาภายในเลี้ยงตลอดเวลาทำให้ เวลาถอดออกมาเนี่ยก็ไม่มีเหงื่อเหนียวเหนอะหนะมากมายก็คือ flow ครับพูดง่ายๆว่ามันมันไม่ร้อนแล้วก็ยังส่วนที่สามก็ยังมั่นใจอยู่ถึงแม้จะเป็นถุงมือ Air Glove เนี่ยโดยแบรนด์ตลาดทั่วไป Air Glove จริงมันคือ Air Glove จริงๆเลยครับมันบางมากมันบางจนผมไม่รู้สึกว่ามันจะปกป้องอะไรในส่วนของนิ้วมือได้ ซึ่งพอเรามาดูใน RS Taichi ตัวนี้ก็จะมีตั้งแต่หัวแม่มือก็ออกแบบมานะครับ layout ที่เป็นตัวที่เป็นเหมือนหนังตัวนี้ครับก็มันเหมือนจะเสริมให้ มีการปกป้องมากขึ้นและในส่วนถ้าขับขี่ถึงแม้จะขับไม่ไกลหรือไกลนะผมคิดว่าไอ้ตัว ที่เป็นตัวหนังด้านเนี่ยครับก็สามารถช่วย protection ได้ดีในเรื่องของก็คือถ้าไม่ได้เรื่องอุบัติเหตุก็ช่วยในเรื่องของลดอาการชาของมือนะครับเนื่องจากว่าพอขับขี่ถึงจะเป็นเครื่องบ็อกเซอร์ก็ตามก็จะมีการสั่นสะเทือนของเครื่องขึ้นมาที่แฮนด์นะครับระยะยาวอาจจะรู้สึกพอลงมาหลายท่านก็คงเคยเจอนะครับที่อาจจะไม่เคยใส่ถุงมือหรือใส่บ้างเนี่ยอาการชามจะรู้ได้ไงพอลงจากรถมาลองตบมืออย่างนี้ครับมันจะเหมือนมีสปริงอยู่ข้างในมือทุกสัดส่วน อาการตัวนี้ก็จะช่วยลดลงไปในส่วนตัวนี้นะครับแล้วก็สุดท้ายก็ล้มไถลหรือลื่นนะครับตัวนี้ก็จะช่วย protection เพราะเวลาธรรมชาติของคนเมื่อเกิดอาการล้มหรือเซอะไรไปมือมันจะไปเองโดยอัตโนมัติเพราะส่วนนี้ทาง Taichi คิดไว้แล้วไม่ว่าจะเป็นการ์ดหน้าการ์ดหลังการ์ดข้างนี่ครับมีค่อนข้างครบในถุงมือ Air Glove รุ่นนี้เลยทีเดียว
สำหรับท่านผู้ชมที่อยากให้เรารีวิวเรื่องอะไรนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ข้างใต้วิดีโอนี้ได้เลยนะคะ อย่าลืมให้กำลังใจ กดกระดิ่ง subscribe กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ ใครที่อยากซื้อหมวกกันน็อกนะคะ ในเพจของ Furii Helmet สามารถแอด ไอ ดี ไลน์มาได้ที่ แอท Furii Helmet ดับเบิลยู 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 ดอท Furii Shop บิ๊กไบค์ ดอท คอม นะคะ ยังไงสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ